ปะ
เปิดให้มาเปิด สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปละมือมือละคลิปเด้อส่องน้องมินนี่โอ้ย ยังไม่ลงคลิปเปิดมือพี่น้องเอ้ย เรากำลังทอดไก่น่องกัน แม่นบ่ล่ะ กำลังทอดน่องไก่กินข้าวแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็หนูน้อยเป็น ขาตั้งกล้องค่ะ อุดหัวอยู่ทางหลัง จะนอนกับง้าวนอนแล้ว มาเบิ่งใกล้ๆดู
มันพุ่งให้เจ้าอันใด
<laughs> อุ้ย หาไปเบิ่งรูปชิ้นเห็นยังข้างใน
ใจ
ยกสูงๆเออ
สบายดีพี่น้อง
บ่ชิ้นเห็นยัง
เรากำลังเฮ็ดแจ่วเปรี้ยวหวานกินกับหนึ่งปูนาพี่น้อง
โอ้ ย
แจ่ว
นึกเอาบ่
ส้มเปรี้ยวหวานแม่นหนึ่งเอาปูนาเฮาหนึ่งเอา
เอ้ย นึกเอานึกเอาว่าปูมาสิแม่นปูนา
บ่นึกเอาว่าปูทะเลคันปูม้าก็บ่ปานใดดอกมันอยากเว้าเฮาบ่มักปานใดปูทะเลแบบตัวใหญ่ๆน่ะนะพี่น้องกล้ามใหญ่ๆนะเฮาก็คิดเอา
เออจะเอาขึ้นสูงๆเลยแล้วก็ถอยออกมาเออเออ
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันบัดกินพี่น้อง
ผักแล้วก็หันมาหาแม่
<laughs>
ก็เอาทั้งนี้นะเถอะ แล้วมันนี่เขาคั่วเห็ดกินเราจะ
กันถ่ายคลิปในร้านน้องเด้อ
โอ้
โอ้
โหไม่ใช่เหรอ
<laughs>
จ้าบ้าเขามายังนักพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ให้น้องตลาดเขาคั่วบ่อยๆว่าสันจะสิได้กิน บ่ต้องถ่าอยู่ถ่ากิน บ่ต้องถ่ากินนำคนอื่น มาเห็ดให้เรากินในเด้อคันว่างกันนะ ผมมาคอมเมนต์นะ น่ะลอย
โดย
แต่คนอื่นในใจเห็ดกินเห็ดจะกินกันมีแต่ผัวเจ้าของ
<laughs>
คนอื่นบ่พี่น้อง เฉพาะคนที่มาเม่นเนาะ เฉพาะคนคิดบ่ดี ให้มาเฮ็ดสู่เฮากินแหน่คันจะว่างก็มาเฮ็ดสู่น้องสลากินแหน่เด้อ
มาที่วันผมจะ
เด้อ
สุกแล้ว
ร้อย
กระปู สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
ของปลาลุงกี่เขา นี่ยังเนี่ย
ทอดน่องไก่ กระปู
ทิบข่าวมันบอกมา
แจ่ว
คิดว่ามีบักหน้าเนาะ ว่าน้อยบ่มีบักหน้าหมอยากก็กิน
ไอ้ลูกหลานเนี่ยพี่น้อง เพื่อนเพิ่นเนาะ พอไปกินมัน
เออมันป่วย
สองติ๊บติลูกล่ะ
กินหมดก็กินแค่นั่น
เนี่ยที่ดูไว้ก่อนนะ
คันบ่ไปหา บ่ได้มีบ่มะเขือในตู้เย็น
บาดนี้ห้วย
เฮ้ย
เรียนยัง
ลืมเอาไว้เนาะ
ไปพี่น้อง บ่ได้รีรอรอนี่ น่ะในจานนี่เลย
จานเถอะ
น่ะในจานนี่มีอยู่มะเขือ
อันหยัง
อย่าไปอยู่ทาง
มะเขือ เรายังไปหาปะดำ
อยู่ทางนั้นแหละบางหน้าบางตา
เอามะเขือสามหน่วย
อืม
สบายดีพี่น้อง
ไม่ได้กินมะเขือบ่
เออ
มะเขือมะเขืออะไรนี่อายุเอาไปอีกเหรอ
มาหยังมาครัวเอา
สละไอแล้วขอ ทาน
นึ่งปูมา
คอพี่น้อง
กันกับสลายเซเว่น เอามาหยังเขาเย็นน่ะ
อีลอย
โอ้ย
ลอยก็ที่เขาเย็นมาประดำไปไหม
กันบ่ได้อุ่นเขาพูดนี่
แก้วนี้บ่ได้เฮ็ดใหม่แล้วบ่
เขาห่อนก็ป้าว่าจะกินเบิด
วันจะกองเอากินสาวเลยมันก็กิน
สบายดีพี่น้องคือว่าเขาเฮากันหนึ่งนี่นะ
ไม่เกี่ยวกินกับเขาเลย
ขอให้กินกับกระปูมั้งวะ พอปก่อน
แม่ลุงกินหน่อยค่ะหนึ่งเลย
หวานปานยังแจ่วเฮาก็ให้แจ่วกินสด
ก็คือบ่ถูกเอาลุงพี่น้อยนี่ กำลังทอดกระปูมาด่วน
เดี๋ยวอร่อยอยู่
แต่ว่าค่ำเลยก็ไก่เข้ามาแซวๆ
เริ่ม
มีเสียงลงบ่
เริ่ม
โตมาก็กินเบิ่งเฮ้ย
หนัง
เอา
หนังหนังเลยจัง
เอาเจ้าหายเอากันดิ
เผื่อไปสอบเล่นทุกของเจอ ทีนี้ก็บอกหน่อยค่ะแม่
ตู้เย็นบ่ได้เสียไพ่ก็
ของเต็ม
ก่อนจะไปเป็น หมดร้อยก่อนนะ
เอาไปทำเป็นหมุดหมดแล้ว เป็นยัง
ยังไปหมดสีร้อยเป็นหมุดจะกัดประดำ
อ๋อ
ตอนนี้อัพเป็นหมุดไปกินขนม
มื้อแรกนั่นแหละขอสิย่างให้เจ้าเบิ่ง
<laughs>
มาเถิดมากินข้าว
ให้เจ้านอนหลับ
มาลงมา
อย่ากินมากินเงาหยังข้อยก็ไปหลี
โอ้จะปลอมไม่ได้หรอก
อือเหรอ
หมดนะเด้อกินหมดนะเด้อ อากาศหนาวมื้อนี้พี่น้อง วานนี้ตอนเที่ยงร้อนๆในมื้อนี้บ่ร้อนเลย หนาวตลอด
มันเผาซื่อๆ มันได้เจ้า เขา ไปไฟ
คุยกินเหรอข้าวแจ่ง กินหรือไม่ลอย
เนี่ยมันเกี่ยวกัน
แม่มันไม่เห็นหนัง
กินของพี่ อืม ยาเลย
อิ่มแล้ว
มันเยอะอยู่
เนาะ
เนาะเนี่ยยัง
มันใส่เนาะ
ค่อยไปจับทางใดก็ได้เด้อ
แข่งเขาเด้ กินบ่มากนะ
จำนำข้าวปุ้นบ่บ้า
กระปุ้นกระตอนย่างน้ำเบิด
ขายดีขนาดนั้นเลยเนาะ
อืม ลองกิน
บ่ได้กินกระปุ้นมาเปลืองน้ำได้
มันใส่หนักอะไรเนาะ
มันใช้น้ำหน่อยผมบ่แซ่บ
แต่น้ำมันแซ่บ
มันกินแล้วก่อนเลยอันน่ะ นั่นคือมันเบอะ
ดูไป
จะเหยียบโทรศัพท์ตกใส่เอีย
เชียงรถอยู่ทางบ่
อืม
แค่มันคำหาเจ้าได้บิน
ยังมันรถในกี่หน่อยมา
อ๋อ ไปพร้อม
ไปแก้ของน่ะ
เราไปจะฟ้อง
อันซามวยก็อยู่ในเฮือน บ่าวควันก็อยู่บนนอน
นอนบ่ หนาว
ลูกก็นอน
อืม
หย่าไปหย่าไปฝืดผ้าห่ม หาย หน้าแดงตาดำเหรอ ตุ่มผ้าห่มหายรับเฉย
อืม
บรรยากาศภายนอน
อืม มีแต่แม่ใหญ่ ช่วงแม่ใหญ่นั่งอยู่นอก ไปเฮือนน้องเดือน เดือนเดือนกัน
ออกมา
จี้กี่หูกี่ตาใหม่อะ อย่าบอกเด้อนางก็พอน้องเดือน
อืม
บ่ป้า อืม เฮานอนกับลูกลูกไข่ อีแม่ก็ไข่ห้ากับลูกไปเนี่ย
อืม
เป็นน้ำอากาศเนาะ
ไปเปลี่ยนน้ำท่านแท้
กินบ่ล่ะ
ที่นอน
กินบ่
อืม
โอ่งกระปู
ว่านี่รอบบ่ายเป็นหอนเนาะ
เนาะ ฮ้อนว่านตอนบ่าย มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนเลย
คือบ่กิน
อย่าบอกเด้อว่าสิปาก
โค้งตรงนี้เนาะนะเนาะ
กลมหน่อย
พอดีซุปมะเขือนี่เนาะ ครับเอาเลย
ว่าเสียงหน้ากระบ่าวดาวกำลังขึ้นหาแนวกินอยู่ มะเขืออ่อนๆพอดี พอดีเนียนเขาว่า
อืม
กำลังขึ้นหาแนวกินอยู่ บ่มีแนวกินเขา
แสดงว่าได้เมนูแล้ว
อืม
เนี่ยมะเขือ
แกงหมกพริก ลงออกแล้ว
ลาเลยพี่น้องขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องมินนี่เนาะไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี